สวัสดีค่ะ ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลา 6 โมงเย็นแล้วนะคะ เรามาอยู่ที่ซอยสุขาภิบาล 5 ค่ะ เราจะเลี้ยวเข้าไปตอกบัตรที่โรงงานนะคะ สัมภาษณ์คุณแม่หน่อย รู้สึกว่ามีความสุขมากไหมคะ
เหนื่อยมาก
คุณแม่เหนื่อยมากใช่ไหม ลูกสาวก็จะไม่รอดเหมือนกันค่ะ
แค่นั่งอย่างเดียวยังแย่แล้ว
แย่เหมือนลูกสาวก็ยิ่งแย่นะคะอ่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปตอกบัตรนะคะ เลี้ยวเข้าซอยแล้วค่ะ ตอนนี้ใกล้พลบค่ำแล้วนะคะ รถก็สวนทางมาพอดีเลยจ้ะ มาดูว่าเขาเลิกงานกันหรือยัง มีใครคนสุดท้ายยังอยู่โรงงานไหมคะ ไม่มีจ้ะเหลือแต่สองสาวดาวยั่วนะคะ เดี๋ยวไปสแกนนิ้วกันนะคะ มาทำงานล่วงเวลาค่ะก็สแกนนิ้วนะคะ
มาตั้งแต่6 โมงครึ่ง
มาก่อนเพื่อนกลับหลังเพื่อน โอเค ไปค่ะ ไปกับคุณแม่นะคะ เพื่อจะมาสแกนนิ้วอ้าวแม่ ไม่สบายแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้วเหรอแม่ หนูว่าแม่ไม่สบายเลยนะ
ลงจากรถมา
โอ้ยเดี๋ยวอยากกินข้าวพ่อใหญ่จ้า
ดูลงจากรถแล้วเดี้ยง
เดี้ยงโอ้แม่ดิฉันเดี้ยงเลยค่ะ แม่ดิฉันเดี้ยงแล้วนะคะอะตอกบัตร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  ขอบคุณค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วก็จะกลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้คนที่โรงงานไม่เหลือแล้วอุ้ยไฟปิดหมดแล้วโจกพอกลับหมดแล้วนะคะเอาคุณแม่ ราตรีสวัสดิ์เพื่อนหน่อยคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป บ๊ายบาย